อันน้ำอยู่ไหนแม่
น้ำน้ำถังใหญ่ด้วยเนี่ย
เอาติ
มันมันเบาๆมันบอกว่ามันเก็บแล้วนี่ไงเราซื้อน้ำแข็งไปด้วยเอาไปติดขึ้นรถไปด้วย
ใช่
เอาผิดเลยเอาแม่นาไม่มาคิดถึงแม่นา เอาไปกินหอดดอกเขาก็หนีจากกันมั้งไว้ไว้นี่นี่ไง
อะไร
กระเทียม
นี่บักทุเรียนบ่จ้า
ยิบปอบเลย
อยากบักทุเรียนแม่ค่ะว่ามาขายหอมแดงก็ว่ามีบักทุเรียน
เขาจะนวลมึงเหรอดิ
ประจำเลยเนี่ย
เอาเอาน้ำเออเอาน้ำโคกไปด้วยเออนั่นแหละลูกเอาไป เพราะว่าเขาไปซื้อน้ำแข็งร้าน
แมน
คุณ
บิ๊กบิ๊กโคราชนี่ก็เอารถแล้วแม่เนาะ
มีกระติกไหมใส่น้ำแข็งไป
เออเอาเลย ก็มีตัวโนเนี่ยกระติกน่ะเอาไปเลยนะ
เออ
เอาน้ำออก
เอออันนั้นกระติกค่ะแต่อันนี้กระเทยนะคะ
อันเอาเอาแก้วไปน้ำด้วยพิมพ์เราเราต้องใส่อันนี้ไหมอันอีหยังเนี่ย
เอี่ยง
อีหยังเกาะอันโอ๊ยอะไรใส่ถ้วยใส่
โอ้ยกระแทกยกเบิกคือจะสิไม่อยากจะสะดุ้งตอนแล้วบ้านฉันก็ได้
ก็นี่ไงก็เก็บใส่นี้แล้วก็ยกเวิร์นไปโลดเนี่ยถ้า
โอ้ยบ้านหนูเขาเรียกว่าตะกร้า
ถ้าโอ้คิดบออกเนาะถ้านั่นน่ะมันสิเป็นกระจัดกระจายไหมลูกยัดลง
กระตา ลายค่ะ
เออ
เอาจานไปอุ้ยจานจานมาทันลังเอามันคือมืดเถอะนี่มันไม่ได้เปิดอะไรขึ้น เอามีดด้วยใส่
มีอยู่กับพิมพ์
พิมพ์มีดด้วยใส่พิมพ์ฟานแล้วเป็นก็บอก
อันนู้นไปได้ไพ่ขี้เกียจแล้วแม่นว่ามันเด็กเป๋ว่ามันมีจักเม็ดดอกค่ะ
เอาเปิดไฟจะมาเปิดอีหยังเปิดเลนเขาในคุณโอ๊ย
หลอดเลยอันมันเปิดที่ปักเลยเหรอยาย
นี่นี่ดิ
เปิดแล้วแต่มันทำไมมันไม่ติดอ่ะ
มาเคียเทียดนี่สิบ่แดงดิอ๋อเปิดโหลดมันสิตีดดอกไปปั๊บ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 อีหยัง
นี่ไง
เออเอออันนี้มาเคียเคียแบบ มันเป็นอีเป๋อมันจะแข็งแข็งนะ มันจะไม่อร่อยเหมือนอีตัวนั้น
เปิดยากเปิดผ้าอะไรลูกเงี้ยวหมดทุกจักบาทได้แต่ยังแม่ไฟนี่ก็ได้
คือเอาไปหลายเถอะลูกน้ำ
ป้าดกูสิกินในกระดอดเถอะแล้วไปสามขวดสี่ขวด
เออเกือบไปหลายเถอะ
เอา เอาก็เงือแท้ฮะ เอาขึ้นวางได้
ให้มันทาสีไปเลยแม่
โทษทีอุ้ย เอาจะกินลวกเส้นเนาะ
อืมเส้นลวกเนาะ
อะไรอะยาย
เอาปลาแดกเนาะมันอยู่นี่เนาะ
ปลาแดก
อืม
ปลาแดกกับปลาร้าอันเดียวกันไหมคะ
บ่โอ้ยมันเยอะเนี่ยเอาใส่ตู้ไว้ก็ได้
ลายค่ะ
มันสิบ่แซ่บมันเกินเคียงมันบ่แซ่บเด้
ไหนแม่บอกว่าแม่ใส่มะเขือเทศ
อันมันบ่แดง
มันบ่เห็นมันเทศเลยจ้ะมันซื่อๆอยู่นั่น
เอ๊ะเดี๋ยวยังไปกินกลับอะทานนิดนึงแต่มันเป็นสีเหลืองๆนะมันเนี้ยเกลือเทศนั่นเองอืมทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
จ้ะ ไหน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 
อุ้ยมันทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
ใส่ปุ๊ด้วย
จริงไหมคะแม่
อ่า จริ
อ๋อ
งๆ
แม่ใส่ปูลงไปก็ไปยัง
อุ้ย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มันอร่อยแล้วเนี่ยอุ้ยพี่หม้อก็มาลวกเอาเส้นได้เพียงล่ะ
อุ้ยน้ำลายเหี่ย เส้นละยาย
เส้นมี แต่มันไม่สีสีไม่สวยนะ
เอาข้าเจ้าบ่ได้ไปตำหมูอันบ่ได้ไปตำใส่หูวิอันที่แม่
อันนั้นอันนี้แหละถอดพิมพ์ขึ้นบอกเหตุน่ะ
เออ
มันแปะคำไปหลายคำแล้ว
มันก็ว่าเส้นมีเนาะ
เอาน้ำเนี่ยใส่มา
ได้ค่ะอ่ะโอ่งบ่แม่
เออน้ำโอ่งน่ะไม่เป็นน้ำส้วมดอก เอาอีกแล้วย่างอีกแล้ว
ใส่ถุงไป
ได้ค่ะ
ใส่ถุงไปนานอันเกียร์มันก็เปิดย่างยากเสียเอาทีมโอ้ที่มันน้ำไหลเนาะหมุน
มุนล่ะค่ะมาแตกตบแต่ผากเดินออกตัวยาย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้คือจังอยู่ร้อยเอ็ดเด้บ่พูดไปเด้
น้ำมันไหลโคตรที่เดี๋ยวคนเคยกับคนบ่เคยเนาะมันก็ต่างกันอยู่เด้เนาะ
จ้าพอเดี๋ยวนั้นเลยเนาะ
พอเดี๋ยวบ่อิ่มดอกไม่เอาของสดมีของสด
อ๋อเหรอคะ
อุ้ยอันนี้มันก็อร่อยนะเนี่ย
น่ากิน
เอาอร่อยนะเนี่ย ไปเก็บผักบุ้งที่นาอีก
อืม อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้เส้นเล็กใช่ไหมคะหม่อมแม่
ทั้งเส้นเล็กทั้งเส้นหมี่ลวกใส่กันเลยมันยังอร่อย
ได้ค่ะจะกดติเอาเอายกครกมาลูกเสียไปล่าง
ไปล้างพร้อมกับเอาพุ่นเอาไปไว้โลดถ้ามึงมาล้างซอยแมงมันก็
เซ่โคกเซ่สาข้าวร้อนบ่ดีต่อแม่มาหมดล่างเลย
มื้อรุ่นแม่จังสิล้าง มันดีโพด
อันนี้
มันเวลาบ่พอมันก็ต้องได้เซละคนน่ะ มันไม่ได้หมดทุกอย่างหรอกคนน่ะ เวลาเหตุการณ์มันไม่เหมือนกัน
จ้า
คณะเกียร์ปฏิบัติเซเซโคกเซสากมันบ่ดีแมันบ่คณะเกียร์เฮ็ดอยู่นี่ปวดฉี่อยู่ก็สิไปเซไปล้างถ้วยอยู่ก็บ่ได้เขาก็ต้องไปก่อน
เออแม่
นั่นคือไป
โอ้ยมันคนละเล่นก่อนละนี่ดอกคุณแม่ค่ะ
ฝนเหมือนจะตกเลย
เอ้ามันก็มืดครับแท้
เออ
แล้วเราจะไปได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ก็ทำไปก่อน
แล้วก็ไปได้จะน้ากับพี่หมูอยู่
แล้วมันไม่เละใช่ไหม
เอามุมไปไหนคะ เอามุมมานี่บอก
อุ้ยฝนตกนครสวรรค์พอมืดตึ๊บเลยป๊าดมืดตึ๊บเลย สร้างโอ๊ยมันร้องน่ะ
เอาเอาไข่ไปน้ำไหนบ่
ฝ้ามันห้อง
เออมันห้องปะ
น่าฟังเสียงฝ่าห้องฟ้าอังเปิดกองปัดตัวหินนะสาวกาลสินธุ์คอย
เออน่ากินสวย
สวยนะ เออมันเลิศน่ะ
เลิกเส้นลวกไป
เวลามา
จะไปกินข้าว ที่นา
รอทา
ถ้าฝนตกก็มีที่อยู่อยู่เนาะ
ง
เอามีอยู่นี่สนออืม
แม่เอาไข่ต้มไปด้วยได้ไหมอ่ะอันเนี้ยหนูอยากกินอ่ะ
ได้ เอาไปลง เอาไปเลยจ้ะ
ต้มแล้วเหรอ
ต้มแล้วไข่ข้าว
มัน เป็นไข่เขาเรียกว่าไข่ข้าวไงเกดไม่เคยกินอะไข่ห้างหังอะ
มันเป็นตัวไม่กล้ากิน
ไม่เป็นตัวมัน
อู้อันนี้มันเป็นข้าวดิมันเป็น
อ๋อ
ไข่ข้าว
เป็นไข่ข้าว
ที่กินแล้วแบบปอกมาแล้วมันเป็นตัวตัวเลยอะไม่กล้ากิน
มันมีตัวอยู่
อู้นั่นแหละยิ่งอร่อยนั่นแหละยิ่งอร่อย แต่บางคนเขาก็เขาก็ไม่กล้ากินเขากลัว
แม่ก็บอกกล้าคือกัน
เอาแม่เอาแม่แม่ไปกรีดตาสีขาวอ่ะแม่ลองหลับตาสินั่นเห็นไหมฉันอนุญาต
ทิชชู่ติดเฉยๆ
เอาติ๊กจักไหนว่าแม่กรีดตาสีขาว
สู้ทวงกูดีๆเนาะโอ้
ดูทำกูดีๆ
ชอบกูดี
เลิศ
เอา นี่ก็ต้องทำอย่างนี้แต่อีพิมพ์มันสิเฮ็ดจากระบบขั้นตอนนะมันดิ
เออ
ก็ทำขั้นตอนเดียวอย่างเงี้ยเอาไง
แม่เอาใส่นี้ลงไปด้วยได้ไหมอ่ะ
พิมพ์มันก็เรื่องมากแต่อีนี่ฮะอีพิมพ์
ต้องด่าแล้วแหละแม่
ไอ้ก็ทำจะด่ามันดิ
เอาลูกยานมันบ่แซ่บแหม
ยังไงกันแม่มึงเห็ดมันก็เสียบไม่ได้แล้วนี่
เออเออถ้าบ่แซ่บเราไปรับผิดชอบนะ
อะก็เลยก็
แม่เส้นมันนิ่มหรือยัง
อาจจะได้ อุ้ยเดี๋ยวมันก็นิ่ม
เส้นเล็กอ่ะ
ถ้า
เดี๋ยวมันก็นี่มันร้อนร้อน
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันนั่นมันจะเป็นก้อนไง
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเราลวกสุก
โอ้ยไม่รู้ไม่เห็นแม่อาบน้ำมาก่อน
ถ้าเราลวกสุกคาหม้อเนี่ยมันจะเป็นก้อน
ไม่อาบน้ำ
แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนไม่รู้อุ้ยมันคือฝนมันคือยังไงนี่ครับเถขนาด
อะไรอ่ะ
ฝนมันมาคักนี่
เออมาโลดมันจังเย็นแม่ฝนตกมันก็สิแข้งน้ำออกแกงมันก็สิร้อยก็สิร้อยน้ำบ้านนี้เพราะฉะนั้นมันเย็นบ่เสียงอะไรอ่ะ
ใส่ยังใส่นี่เอาใส่จานไปเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาจานได้ไหมคะไม่เอาทิปได้ไหมอ่ะ
เว้ย
เอาจานก็ทิปเนาะ
ถุงมันเอาไปไว้ปุ่นแล้ว
เยอะอยู่นะเนี่ย เส้นอะ
ไม่เดียว
เยอะอยู่แล้ว
แม่ไม่คลุกเหรอหรือไง
คลุกใส่ถุง
อ๋อคลุกในถุงเนาะ
ใส่กระ
เก่งแต่ไม่รู้อะไร
เออ
คุก
ก็นั่นไง
เออ
จริงไหมคะแม่เอาจริง
อะไรมัน มันไม่เหลือกระเทียมเจียวไม่เหลือแล้วก็ปลาชูรสใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแบบง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดร้าน
โอ้โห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 แม่แม่แม่
สั่ง กูเฮ็ดหยังมันจะแซ่บบ่เด้ออันนี้ชูรสนะคะ
ไม่มีน้ำน้ำน้ำนั้นเหรอ
อาฟาดหมาตัวนี้แม่ถ้าได้ไปตะมกใส่ปีกล้วยแซ่บเสีย
น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำซองสีเขียวอะ
โอ้มี โอ้ไม่มี
เอาไม่มี
ไม่มี เพราะว่ามันไม่ได้ขายของไงขายอันนี้
อ๋อหมดแล้ว
เอาไทยลูกไก่อันนี้ลูกไก่
มันจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว
ได้
ก็อะไรก็ซอสไม่มี
อันนี้คือแคบหมู
แหละ
เอาไปน้ำ
เอาไป
เลยเอาใส่ตะกร้าเลยดีกว่า
เดี๋ยว เอารสดี
เสร็จแล้วจ้า
ยังไม่เสร็จ
เอาเหรอ
เอาใส่ก่อน
รสดีสิอีกอ่ะ อ่ะใส่พริกเอ้ยแม่
ก็เดี๋ยว
มันเยอะ
ตายบาดที่พี่น้องเอ้ยหัวข่อยยังบ่
มันจะเค็มไหมบัดนี้เอา
ก็นี่ไง ไม่เค็มหรอก
ไปล้างกระติกจะจะไปซื้อน้ำแข็ง
ร้านกะทิก็ไปใส่น้ำแข็งร้านนั่น
ได้ค่ะ
นี่นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปเปลี่ยนชุด
ไปกันอุ้ยฝนก็จะตกนะจานมีแค่นี้แหละเพราะว่ายังไม่ล้าง
จ้าเอาแค่นั้นแหละแม่ ง่ายๆ
เอาไปหน่อยแค่อันตัวห้านะ.